พระพุทธเจ้าตรัสว่า พรอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้คือพรจากพ่อแม่ พ่อแม่อดหลับอดนอนเพื่อเลี้ยงดูลูก แบ่งปันอาหารของตน และบางครั้งซ่อนน้ำตาไว้ข้างหลังเพื่อลูก ลูกเรียนรู้โลกบนแผ่นหลังของพ่อแม่ ลุกขึ้นยืนได้ด้วยการจับมือของท่าน และเติบโตขึ้นภายในความรักนั้น แต่เรามักมองข้ามพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้ และเลื่อนคำขอบคุณออกไปเสมอ พระพุทธเจ้าสอนว่า การกตัญญูต่อพ่อแม่เสมือนการบูชาพระพุทธเจ้า สายสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูก ไม่ใช่เพียงแค่สายเลือด แต่คือความรักที่ลึกซึ้งและบริสุทธิ์ที่สุดในโลกนี้ วันนี้จงกล่าวคำที่อบอุ่นกับพ่อแม่ของท่าน เพราะช่วงเวลานั้นเองคือการปฏิบัติธรรมการตรัสรู้ และเป็นการบูชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้โลกสว่างไสว